ตารางคะแนน ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สิบ อันดับ หนึ่ง นาโปลี แข่ง สิบ นัด ชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ ศูนย์ มี ยี่สิบหก คะแนน อันดับ สอง อตาลันตา แข่ง สิบ นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ ศูนย์ มี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับ สาม เอซีมิลาน แข่ง สิบ นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง มี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับ สี่ เอ เอส โรม่า แข่ง สิบ นัด ชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มี ยี่สิบสอง คะแนน อันดับ ห้า ลาซิโอ แข่ง สิบ นัด ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับ หก อูดิเนเซ่ แข่ง สิบ นัด ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับ เจ็ด อินเตอร์มิลาน แข่ง สิบ นัด ชนะ หก เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ มี สิบแปด คะแนน อันดับ แปด ยูเวนตุส แข่ง สิบ นัด ชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สอง มี สิบหก คะแนน อันดับ เก้า ซาซูโอโล แข่ง สิบ นัด ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ มี สิบสอง คะแนน อันดับ สิบ เอมโปลี แข่ง สิบ นัด ชนะ สอง เสมอ ห้า แพ้ สาม มี สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบเอ็ด โตริโน แข่ง สิบ นัด ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า มี สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบสอง ซาแลนิตาน่า แข่ง สิบ นัด ชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ มี สิบ คะแนน อันดับ สิบสาม ฟิออเรนติน่า แข่ง สิบ นัด ชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ มี สิบ คะแนน อันดับ สิบสี่ มอนซา แข่ง สิบ นัด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หก มี สิบ คะแนน อันดับ สิบห้า สเปเซีย แข่ง สิบ นัด ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ ห้า มี เก้า คะแนน อันดับ สิบหก เลเช่ แข่ง สิบ นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ ห้า แพ้ สี่ มี แปด คะแนน อันดับ สิบเจ็ด โบโลญญา แข่ง สิบ นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ ห้า มี เจ็ด คะแนน อันดับ สิบแปด เวโรนา แข่ง สิบ นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ เจ็ด มี ห้า คะแนน อันดับ สิบเก้า เครโมเนเซ่ แข่ง สิบ นัด ชนะ ศูนย์ เสมอ สี่ แพ้ หก มี สี่ คะแนน และอันดับ ยี่สิบ ซามโดเรีย แข่ง สิบ นัด ชนะ ศูนย์ เสมอ สาม แพ้ เจ็ด มี สาม คะแนนตำแหน่งดาวซัลโวฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สิบ ชิโร่ อิมโมบิเล่จากลาซิโอทำได้ หก ประตู ดูซานวลาโฮวิชจากยูเวนตุสทำได้ หก ประตู มาโก อานาโตวิชจากโบโลญญาทำได้ หก ประตู ควิซ่าคารัตเคเลียจากนาโปลีทำได้ ห้า ประตู เบโตจากอูดิเนเซ่ทำได้ ห้า ประตู เปาโล ดิบาลาจาก เอ เอส โรม่าทำได้ ห้า ประตู อเดโมลา ลุกแมนจากอตาลันตาทำได้ สี่ ประตู เลาตาโรมาติเนสจากอินเตอร์มิลานทำได้ สี่ ประตู บูเลอีดิยาจากซาแลนิตาน่าทำได้ สี่ ประตู และฮาฟาเอล เลอาจาก เอซีมิลานทำได้ สี่ ประตู